สวัสดี สวัสดีครับผม อ้าว คันนี้ลงมาทำอะไรครับนี่ อีซูซุ 300 FBZ ขายหัวไปอย่างนี้ ลงมาทำอะไรเนาะนี่เนาะพี่น้อง ขึ้นไม่ได้หรือเปล่าครับนี่ โอ้ ดินติดกระบะเต็มเลย นี่ครับ รอยลื่น ไปเสร็จแล้วเนาะ เจ้าของรถนี่เนาะ ไม่มีคนอยู่ครับ ลื่นลงไปนู่นเลย FBZ 300 สีน้ำเงินแก้ว ลื่นครับ ไม่รู้แกถอยลงไปทำอะไรนะครับเนี่ย ล้อหน้าก็อยู่ถนนอยู่ครับผม แต่ไม่ขึ้นครับ แต่ฝั่งขวามันต้านแล้ว ลื่นแล้วครับ ยางก็เป็นยางเรเดียล ยางงอกเลย เดี๋ยวรอดูว่าจะมีรถมาดึงหรือเปล่า ทีมงานแก โอ้ย สารคามดัมซิ่ง <laughs> จังเลยพี่น้อง